สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision รถไฟจีนลาว เปิดหวูด 2 ธันวานี้ รับมือสินค้าจีนทะลักแน่ ประเทศลาวจะเปิดการใช้โครงการรถไฟจีนลาว วันที่ 2 ธันวานี้นะครับ ร่วมกับการฉลองวันชาติ ภาคเอกชนอีสานเหนือของประเทศไทยเตรียมรับนะครับ ชี้การระบาดเชื้อโควิด -19 ยังรุนแรง ต่างยังปิดประเทศ อาจเปิดเดินเฉพาะรถสินค้า ชี้ระวังนะครับสินค้าจากจีนนานาชาติจะทะลักเข้านะครับ แต่ก็เป็นโอกาสที่สินค้าการเกษตรนะครับ ทั้งประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยจะส่งขายเข้าจีนได้มากขึ้น โดยนายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัย ประธานหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และประธานอาวุโสหอการค้าจังหวัดอุดรธานีครับ ได้เปิดเผยครับว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังระบาดหนัก คาดว่าถึงสิ้นปี 64 นี้ก็ยังคงไม่ได้เปิดประเทศตามเป้าหมาย 120 วันของรัฐบาลนะครับ ส่วนสปป.ลาวประกาศจะเปิดใช้โครงการรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ในวันที่ 2 ธันวานี้ เพื่อร่วมฉลองวันชาติของลาวครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการเปิดรถไฟนะครับ ว่าจะให้วิ่งเฉพาะเที่ยวแรก เฉพาะสินค้าก่อนหรือเปล่านะครับ ในการที่จะให้ผ่านแค่พรมแดนจีนลาวตามที่กำหนดไว้นะครับ หรือจะเปิดใช้เป็นทางการเลย ในเบื้องต้นครับ คิดว่าคงจะเปิดเดินขบวนรถไฟสินค้าไปก่อน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ครับ ส่วนขบวนรถไฟเพื่อการท่องเที่ยวของผู้โดยสารอาจจะยังไม่เปิดครับ เนื่องจากการระบาดในจีนก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับ โดยนโยบายของทางการจีนเวลานี้ครับยังไม่อนุญาตให้คนจีนเดินทางออกนอกประเทศนะฮะ โดยท่านประธานหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังได้กล่าวอีกครับว่าสิ่งที่จะตามมาพร้อมกับรถไฟเส้นนี้ครับ ก็คือสินค้าจากจีนนะครับที่จะทะลักเข้ามาอย่างล้นหลามครับ ประเด็นนี้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีมาตรการ หรือข้อกำหนดป้องกันการทุ่มตลาดของจีนไว้ด้วยนะครับ เพื่อความเป็นธรรมในการซื้อขายให้มีความชัดเจน โปร่งใส เป็นธรรมแก่ผู้ประกอบการของทั้งสองฝ่ายอย่างจริงจังครับ ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางเข้ามาในประเทศนั้นครับ ช่วงนี้ที่ยังปิดประเทศจากโควิด -19 ยาวนานกว่าที่คาดไว้นะครับ แต่ก็เป็นโอกาสที่ทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมให้มากขึ้นครับ เช่นมัคคุเทศก์ภาษาจีน และภาษาต่างประเทศอื่น ๆ ที่ยังมีน้อยมากนะครับในพื้นที่อีสานตอนบน การเตรียมโปรแกรมท่องเที่ยวที่พักและอื่น ๆ เพื่อให้ขับเคลื่อนได้ทันทีที่เปิดประเทศ นางมนนิพา โกวิสิริกุล ประธานหอการค้าจังหวัดหนองคาย ได้เปิดเผยครับว่าหนองคายเป็นที่ตั้งสถานีแรกของโครงการในประเทศไทย ที่จะเชื่อมต่อไปยังโครงการรถไฟจีนลาว ตามโครงการรถไฟจีนลาวไทย ที่อยู่ในแผนการก่อสร้างต่อไป ระหว่างนี้ครับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวของระบบการขนส่งสินค้าเข้ามาและการขนส่งสินค้าเข้าออกไว้ที่บริเวณศูนย์กระจายสินค้าที่สถานีนาทาพื้นที่ประมาณ500ไร่มีศักยภาพสามารถรองรับตู้สินค้าหรือตู้คอนเทนเนอร์ของจังหวัดต่างๆในภาคอีสานตอนบนที่สามารถส่งข้ามแม่น้ำโขงไปยังศูนย์รวมสินค้าท่านาแล้งในฝั่งสปป.ลาวได้ประเด็นสำคัญครับหลังการเปิดใช้โครงการรถไฟจีนลาวน่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายสินค้านานาชนิดของจีนที่จะมากับขบวนรถสินค้าและขากลับก็จะมีสินค้าที่เป็นพืชผลทางการเกษตรของลาวและจากประเทศไทยที่สำคัญครับคือผลิตภัณฑ์ยางพาราจากจังหวัดต่างๆในภาคอีสานตอนบนโดยเฉพาะจังหวัดหนองคายบึงกาฬและอุดรธานีที่รวมกันน่าจะเกินกว่า1ล้านตัน ส่วนการท่องเที่ยวหนองคายได้เตรียมพร้อมทุกอย่างครับเช่นหากมีการเปิดประเทศให้สามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวได้หนองคายก็มีความพร้อมนะครับที่จะมีสถานีท่องเที่ยวมีที่พักแรมรีสอร์ทโฮมสเตย์ไม่น้อยกว่า 3,000 ห้องเอเย่นบริการท่องเที่ยวก็มีการเตรียมการโปรแกรมการเดินทางไว้ให้นะครับ ด้านนายเจต เกตจำนงนักธุรกิจระหว่างประเทศไทยลาวและประธานเครือข่ายสหกรณ์เกษตรจังหวัดบึงกาฬได้กล่าวครับว่าจังหวัดบึงกาฬได้รับผลประโยชน์จากโครงการรถไฟจีนลาวที่จะเปิดใช้เร็วๆนี้ในเรื่องของการขนส่งค้าขายมากที่สุดแม้เวลานี้ครับระบบรางยังไม่ผ่านจังหวัดบึงกาฬแต่ก็มีการเสนอโครงการขยายทางรถไฟคู่ขนานขอนแก่นนครพนมให้เลียบแม่น้ำโขงไปผ่านบึงกาฬหนองคายถึงจังหวัดเลยในอนาคตระหว่างนี้ใช้ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ไปที่ศูนย์รวมกระจายสินค้าสถานีรถไฟนาทาเพื่อเชื่อมสู่ระบบรถไฟจีนลาวเข้าถึงคุนหมิงใน1สัปดาห์ซึ่งเร็วกว่าและถูกกว่าที่ต้องขนส่งไปลงท่าเรือแหลมฉบังเดินทางทางทะเลอ้อมเวียดนามไปจีนนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นเส้นทางที่ส่งเข้าไปจีนเป็นหลัก จีนครับเติบโตเร็วมากนะครับมีกำลังซื้อสูงมีการลงทุนมากเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกครับสินค้าที่จีนต้องการมากที่สุดก็คือยางพาราครับแล้วก็พืชผลทางการเกษตรอื่นๆจากประเทศไทยภาคอีสานประเทศลาวนะครับซึ่งพื้นที่ของประเทศไทยก็คือจังหวัดบึงกาฬและภาคอีสานตอนบนมีพื้นที่ปลูกยางพาราเป็นจำนวนมากซึ่งเฉพาะที่บึงกาฬครับมีผู้ค้ารับซื้อยางพาราจำนวน 5-6 บริษัทจากประเทศจีนเลยนะครับ และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด